สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะ วันนี้หยกจะมาแนะนำนะคะ วิธีเช็คจอศูนย์นะคะสำหรับใครที่ว่าใช้จออ่าพวกที่สแกนลายนิ้วมือได้บนหน้าจอเนาะถ้าเป็นรุ่นที่จอสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเนี่ยทุกคนก็ต่างอยากได้จอแท้จอศูนย์กันหมดเนาะเพราะว่าในเรื่องของสีจอเรื่องรายละเอียดของตัวภาพอย่างเงี้ยมันตัว จอศูนย์เนี่ยจะใช้งานได้ดีกว่านะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาให้ดูวิธีเช็คก็คือจะเป็นของ oppo กับ vivo เนาะเพราะว่า อี พี ที่แล้วหยกพูดของ Samsung ไปนะคะเผื่อใครที่ว่าต้องการจอศูนย์จริงๆเราจะเช็คราคาได้ยังไงก่อนที่จะไปซ่อมอยากจะรู้ว่ารุ่นที่เราใช้อยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังมีอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ วิธีเช็คก็ง่ายๆเลยนะคะไปที่ Google ได้เลยแล้วก็ค้นหาเลยเลยเนาะอันดับแรกเราจะเช็คของ oppo ก่อนค่ะ oppo ก็จะเป็นนะคะ อะไหล่ oppo oppo ประเทศไทยนะคะก็คือเข้าไปที่หัวข้อตรงนี้เลย ปุ๊บมันก็จะมีให้เลือกหัวข้อนะคะว่าเราจะเช็ครุ่นอะไรนะคะส่วนมากหลักๆก็จะเป็นพวก Reno Series เนาะ Reno แล้วก็ R Series แต่ถ้าเป็นตัว A Series เนี่ยส่วนมากก็จะเปลี่ยนกันข้างนอกมากกว่านะคะเพราะว่าจอมันก็จะถูกกว่าแต่ถ้าเป็น เอ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ก็จะเป็นในส่วนจอสแกนนิ้วได้เหมือนกันนะถ้ารุ่นนั้นก็จะแพงเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็น A Series ก็เริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทแล้วแต่รุ่นนะคะเราเข้ามาเช็คได้เลยไม่ใช่ว่าจะมีแค่จอนะคะทั้งตัวแบตเตอรี่นะคะก็มีแบตเตอรี่สายชาร์จฝาหลังอะไรพวกนี้ก็มีแต่ราคาเนี่ยที่เราเห็นก็คือเฉพาะตัวอะไหล่เนาะไม่รวมถ้าว่าคุณจอแตกมาแล้วคุณมีปุ่มเสียด้วยคุณมีโดนน้ำด้วยอย่างเงี้ยฝาหลังแตกด้วยอย่างเงี้ยต้องอัดกาวต้องอะไรใหม่ก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถเช็คหลักๆได้ว่าจอที่เราใช้อยู่อย่างตัวอย่าง Reno แปด แซด เนี่ยราคาเท่าไหร่ก็จะราคาประมาณนี้นะคะ สี่พัน บาท สี่พัน บาทก็ต้องมาดูว่า ฝาหลังคุณมีปัญหาหรือเปล่าแบตเตอรี่ทุกอย่างข้อมูล อย่างอื่นด้วยนะคะช่างช่างเขาก็จะเช็คให้ทั้งหมดใครที่ซื้อจอนะคะถ้าไม่ได้บอกว่าเบิกศูนย์แท้ๆเนี่ยถ้าซื้อตามร้านข้างนอกหรือจะสั่งจากร้านออนไลน์มาก็แล้วแต่นะคะจอศูนย์จะไม่มีขายข้างนอกนะคะนอกจากว่าเราจะต้องมีหัวเครื่องเข้าไปให้เขาลองใส่จอออกมาจากศูนย์ประกันเก้าสิบวันแบบนั้นถึงจะได้จอแท้เนาะ อันนี้ก็คือเช็คให้ดูที่หลักๆที่แพงสุดมากกว่าจอก็คือแผงวงจรนะคะตัวเมนบอร์ด ส่วนมากบางคนเข้าใจว่าจอไอบอร์ดพังเปลี่ยนเท่าไหร่เปลี่ยนเท่าไหร่ถ้าเปลี่ยนบอร์ดเท่ากับเปลี่ยนเครื่องใหม่นะคนก็ไม่ค่อยเปลี่ยนกันถ้าบอร์ดพังก็เท่ากับซื้อเครื่องใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็คือ ตัวอย่างของ oppo เนาะ oppo ก็จะมีหลากหลายรุ่นสามารถเช็คได้หมดเลยแล้วก็จะเป็นตัว A series A series กับพวก เอ สิบห้า เอ เจ็ด สี่ อะไรพวกนี้ถ้าตัวที่ไม่ได้สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอก็จะถูกหน่อยสังเกตตรงไหนว่าจอถูกกับจอแพงที่ต่างกันก็คือถ้าเป็นตัวรุ่นเล็กๆก็คือจะสแกนฝาหลังหรือสแกนปุ่มข้างนะคะพวกนั้นจะจอถูกกว่าถ้ารุ่นที่สแกนปุ่มในจอนั่นแหละจอ สามสี่ พันอัพขึ้นแล้วแต่รุ่นเนาะยิ่งพวก หก แซด พวกโปรขึ้นไปนะ ห้าหกพันนะราคาจอสูงมากๆเลยนะคะต้องค่อยๆดู ว่าเราใช้รุ่นไหนนะคะ เสร็จจาก oppo แล้วเรามาเช็คของ vivo ค่ะ vivo ก็เช็ควิธีเดียวกันเลยนะคะ เข้าไปที่ Google เหมือนกัน อะไหล่ vivo นะคะ สอบถามเกี่ยวกับอะไหล่อะไหล่อ่า vivo ประเทศไทยนะคะ คือหัวข้อข้างบนนี้เลย vivo oppo Samsung ทุกทุกยี่ห้อที่หยกเคยเล่าให้ฟังก็คือว่า อยากได้จอแท้ก็คือต้องส่งเครื่องเข้าไป ถ้าอย่างร้านส่งที่เขามีจอแท้ขายให้ร้านอย่างตัวอย่างร้านที่หยกสั่งมานะคะเขาก็จะเอาตัวเครื่องเนี่ยเข้าไปใส่จอแท้มาแล้วเขาก็เอามาถอดจอแท้ไว้ขาย แล้วก็คือเขาจะวนเอาอะไรเอาตัว จอที่แตกใส่เครื่องไปเปลี่ยนแล้วเขาก็มาถอดออก อันนั้นคือเขาจะแยกไว้ขาย เพราะค่าของหยกในลูกค้าส่งมาเปลี่ยนให้ เราก็จะไปเบิกให้นะคะ จอแท้ เพราะว่าบางสาขาใกล้ๆบ้านเราบางทีมันไม่มีมีใกล้ๆเราก็มีนะคะ บางคนก็ไม่สะดวกเข้าไปก็จะส่งมาให้เราเช็คให้ ถ้าสมมติว่า แค่จอแตกอย่างเดียวมันก็โอเค ค่าใช้จ่ายก็ไม่เกินนี้ แต่ถ้ามีอย่างอื่นเพิ่มมีโดนน้ำนู่นนี่นั่นเขาศูนย์เขาไม่ได้มาซ่อมบอร์ดให้เรานะเขาจะตีเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนเลยนะมันราคามันก็เลยจะสูง ซึ่งตัวเราก็เห็นอยู่ว่าราคาแผงวงจรแต่ละรุ่นเมนบอร์ดอะค่ะว่ามันราคาเท่าไหร่ ราคามันก็สูงอยู่เนาะแต่ของเราเนี่ยก็คือจะถ้าสมมติว่าลูกค้าแจ้งว่าพี่มีจอแตกแล้วมีโดนน้ำด้วยนะ เราก็จะเช็คอาการที่โดนน้ำก่อนก่อนที่จะเข้าไปเช็คศูนย์อีกทีหนึ่งนะว่าจอราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพวกอ่าจะเป็นของ vivo vivo ก็ตระกูล V ก็จะแพงหน่อย V ก็คือเป็นพวก วี สิบเก้า วี สิบเจ็ด Pro อะไรพวกนั้นก็คือจะสแกนจอนะพวกนั้นจะจอแพง แต่ถ้าเป็น Y ก็คือจะเป็นตัวเล็กพวก วาย สิบเอ็ด Y วาย ยี่สิบ วาย สองสิบเอ็ด วาย สิบสอง เอส สิบสอง เอ พวกนี้จอก็จะถูกเนาะอันนี้ตัวอย่าง สิบสอง เอ สิบสอง เอ จอ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ราคาก็พอๆกับข้างนอก ข้างนอกก็จะถูกกว่านิดนึงนะคะ ตัวเมนบอร์ดก็มีเมนบอร์ดก็พันต้นๆนะคะ สำหรับใครที่ว่าเครื่องติดรายเดือน ไม่รู้ว่าศูนย์เขารับซ่อมหรือเปล่าเนาะบางทีแบบติดรายเดือน ถ้าอยากได้บอร์ดที่ว่าไม่ติดรายเดือนก็สั่งบอร์ดมาเปลี่ยน แต่ว่าต้องเอาเครื่องเข้าไปนะคะ ก็พันกว่าบาท <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าราคาเครื่องอยู่แค่สี่พันกว่าบาทเราไปเปลี่ยนบอร์ดพันกว่าบาทนี่ตกได้เครื่องใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีเช็คเนาะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่สายชาร์จ จอแผงวงจรกล้องหน้ากล้องหลังมีขายทุกอย่างนะคะ เราก็เช็คดูก่อน ถ้าอ่าอย่างตัวอย่างเราเช็คบางคนก็เข้าเช็ค Google แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเด้งไป Lazada เด้งไป Shopee จะไม่เข้าไปของศูนย์นะ ของศูนย์เขาจะไม่มีขายส่งให้คุณนะ คุณต้องส่งเครื่องเข้าไปให้ช่างเขาเช็คเท่านั้นถึงจะได้เป็นจอของแท้นะคะ เป็นอะไหล่แท้ที่มากับศูนย์ ซึ่งได้จากของศูนย์มาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีใบเสร็จมาให้เราพร้อมเลยว่า เปลี่ยนอะไรไปอาการนู่นนี่นั่นก็คือจะมีใบรับประกันมาจากในศูนย์เลยนะคะ ถ้าแบบสั่งซื้อใน Lazada Shopee หรือว่าร้านค้าออนไลน์ทั่วไปบอกว่าจอแท้ที่มาจากศูนย์เลย อันนั้นคือจะไม่แท้เนาะก็คือลองเช็คกันดูนะคะเผื่อใครที่ว่า อยากรู้จริงๆว่ารุ่นที่เราใช้อยู่ราคาเท่าไหร่ก็จะเช็คได้ง่ายๆนะ แต่ก่อนที่จะ เข้าไปหาช่างให้โทรไปเช็คก่อน อันนี้เราเช็คปุ๊บแล้วก็ค้นหาอีกทีนึงว่าสาขาใกล้บ้านเราอยู่ที่ไหนนะคะ อย่างตัวอย่างของหยกเนี่ยอยู่สมุทรปราการแล้วก็เช็คของสมุทรปราการดูว่า อะไหล่รุ่นนี้พร้อมเปลี่ยนไหมมีของไหมถึงจะเข้าไปได้เนาะบางทีเราเช็คดูเนี่ยรู้แต่ราคา แต่ของบางสาขาไม่มีเขาก็จะได้โยกจัดการมาไว้ให้นะคะ ยังไงก็ก่อนไปก็เช็คให้ดีอีกทีนึงนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านแล้วก็ YouTube NongYhok Mobile ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ